สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ปู่โคราชสองให้มาแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะ แนวทางของปู่โคราชสองมาแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวหนังสือก็ตัวใหญ่เอฟเลยทีเดียว <laughs> นะคะย่าบางบทนะคะนี่คือเลขในสวนธรรมนะคะ ถ้าเลขพ่อปู่แม่ย่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะก็จะ ก็จะ มีน้อยหางนะคะแต่ถ้าเป็นเลขสูตรคำนวณแล้วก็เยอะค่ะ อาจารย์แม่อุบลงวดที่แล้วของท่านเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะล่างเป็นล่างบนเป็นบนท่านบอกว่าไม่เคยหลุดแต่งวดนี้ท่านทำสูตรสามตัวให้ด้วยนะคะ สามตัวท่านบอกว่าไม่มีหลุด ไม่เคยหลุดเลยเลขสามตัวเนี่ยท่านพูดอย่างนั้นนะคะบางทีก็เข้าตรงบางทีก็เข้าโต๊ด แล้วเลขสองตัวบนล่างเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เคยหลุดแต่งวดนี้ท่านท่านไม่ตัดนะคะก็ให้มาเต็มสูตรเลย นะคะเลขสามตัวนี่จะมีเก้าหางนะคะ เลขสามตัวจะมีเก้าหางไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ แคปไว้ค่ะแคปไว้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะเราแคปไว้เพื่อจะได้เป็นหลักฐาน การยืนยันว่าเออที่ อ่าท่านพูดมานี่จริงไหมนะคะมันเป็นไปได้ไหมที่ไม่มีหลุดอะนะคะ แต่งวดที่แล้วท่านก็พูดแบบนี้ละค่ะสาวดำก็พูดแบบนี้แล้วค่ะก็ปรากฏว่าไม่หลุดนะคะล่างก็ออก เก้าสองบนก็ออกศูนย์เจ็ดแล้วเลขสามตัวก็ เข้าหรือเปล่าเมื่อกี้อยู่ในเรา <laughs> นะคะจำได้ว่าเข้ามีมีเข้าสามตัวตรงสามสี่ท่านนะคะเลขในสวนธรรมงวดเมื่อกี้เนี่ยแปดศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็มีเจ็ดศูนย์แปดเข้าโต๊ะนี่ของ ของอาจารย์สอนหรือเปล่าไม่นะสาวดำก็จำไม่ได้นะคะ อ่าอันนี้ปู่เออสาวโคราชค่ะสาวโคราชนะให้มาตามนี้นะคะ ท่านผู้ชมชอบเราก็จัดขัดเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ชอบเราก็จัดขัดก็ไม่ต้องซื้อท่านผู้ชม น่า จับตามองนะคะเลขน้องเพ้นงวดนี้นะคะ สาเหตุที่สาวดำบอกว่าจับตามองนี่ไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะคะ เลขน้องเพ้นไม่เข้าไม่เข้าสองงวดนะคะนี่งวดนี้งวดที่สามจะเข้าไหม ก็เราก็ต้องดูกันนะคะ ไม่ดูไม่รู้ไม่ลองไม่ไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น ไม่ดูไม่เห็นไม่ลองไม่รู้นะคะ เอามันคือจังสะอึกผู้ใดเว้าพื้นเนาะบัดนี้ <laughs> ขออนุญาตกินน้ำกันเด้อไอ้พ่ออีแม่เฮ้ ลูกผู้เดียวเนาะเป็นตาเลี้ยตนเนาะนั่งก็ได้โอ้ยอยู่กับน้องยาย่าลูกสาวโตโต้จ้าท่านผู้ชม นะคะแต่ละยุดไหนล่ะ เอาโอ้ยบุญไปนอนยุด ไปนอนอยู่หน้าประตูบุญยาย่าจ๋า ยาย่าจ๋าทำไมไม่มานอนที่นอนล่ะลูก นะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดแต่เลขที่สวนทำอย่าลืมนะคะถ้าเข้าแล้วก็เข้ายาวนะคะเข้าหลายงวดนะคะ ถ้าหลุดก็สามงวดสี่งวดถ้าเข้าก็ไม่ บางทีมันก็เจ็ดงวดบางทีก็ห้างวดถ้าถ้ายิ่งเข้าช่วงเข้าพรรษาจะไม่มีหลุดเลยนะคะ เพราะว่าสาวดำมีสถิติเก็บไว้นะคะ มีหลักฐานชัดเจนค่ะ นะคะที่สาวดำพูดนี่มีหลักฐานชัดเจนนะคะ อันนั้นเลขน้องเพชรนะคะอันนั้นมีสองหาง นั่นนะคะ แต่เป็นเลขน้องเพชรเลข อ่าเด็กให้หรือว่าเลขเอ่อพ่อปู่แม่ย่าก็จะมีสองหางสามหางแค่นั้นนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นงวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงแล้วก็เข้าสองตัวตรงบนนะคะ นะคะมาแล้วเนี่ยแต่ว่าสาวดำชอบแบบนี้นะ ชอบเนี่ยชอบเลขสามตัวสิบหางเลขสองตัวสิบหางแต่ว่าเลขสองตัวนั้นมันเป็นบนล่างใช่ไหมล่ะ เออมันเป็นบนล่างใช่ไหมล่ะเออดูมันสะอาดตาดีนะพูดถึงเนาะ สูตรสามตัวสูตรสองตัวเขียนไว้ชัดเจนเนาะเอออย่างนั้นก็ดีเหมือนกันจ้ะ ชัดเจนดีนะคะ อาม่านะคะนี่อาม่าท่านให้สี่ศูนย์แปดแล้วก็สามศูนย์แปด นะคะ บอกว่าท่านบอกว่าให้หมุนเอานั่นแหละสาวดำก็หมุนอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> เพื่อนบอกว่าหมุนเอาสาวดำถามเพื่อนว่า เลขล่างขอเลขล่างท่านบอกว่าหมุนเอาในนั้น ก็จะหมุนแบบนี้ตัวนางว่าเนาะอ่าเอา อ่าเขียนเด้อพี่น้องเด้อมือนี้วันนี้เข้าสามตัวอีกนะแม่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ถ้าเข้าสามตัวอีกแล้วก็เข้าสามตัว ถ้าเข้าสามตัว ต่อกันอีกก็อืมน่าจะ มี เอฟ ซี ถูกน่าจะมี เอฟ ซี ส่งปัจจัยมาทำบุญเนาะ ส่วนสาวดำก็เดินหน้าอยู่ตลอดนะคะสำหรับสวนธรรมพวกนี้สาวดำก็จะไปเก็บปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ น่าจะย้ายไปอยู่สวนธรรมนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ อาจารย์แมวค่ะ อาจารย์แมวนี่ก็สามหาง นะคะสามหางแล้วก็สามหางบนสามสามหางบนล่างนะคะ อาจารย์แมววันนี้ก็ให้มาน้อยนะคะอย่างนี้แหละค่ะเนาะ เนี่ยค่ะแล้วก็อาจารย์ชุมแพนะคะอาจารย์ชุมแพให้มาเป็นเลขล่างนะเลขล่างเลขบนค่ะบนล่างค่ะ ให้เลขล่างเลขบนนะคะ ก็พิจารณาดูกับท่านผู้ชม นะคะเราชอบเราก็ซื้อเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะไม่มีใครบังคับจิตใจเรานะคะ เราต้อง นั่นเองนะคะ เลขพ่อปู่แม่ย่านี่หางเดียวสองหางแค่นั้นแหละค่ะเนาะ อืมแต่ถ้าเลขสูตรเราโอ้เยอะมาก แต่ก็เป็นบางคนนั้นนี่อาจารย์พลนี่ก็เลขสูตรนะคะเนี่ยท่านก็มีแบบนี้อาจารย์พลให้ทุกงวดค่ะแล้วเข้ามีหลุดงวดเดียวนะคะของอาจารย์พลมีหลุดงวดเดียวค่ะให้มานี่แหละงวดที่หกนะคะให้มาห้างวดหลุดลวดงวดเดียวแล้วก็ถูกสี่งวดมันติดกันนะคะแล้วนี่แล้วนี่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 งวดที่ห้าค่ะ เอ่องวดที่หกเนาะให้มาห้าเข้าสี่ ไม่เข้าหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าอันนี้หกนะคะ นะคะอ่ะของอาจารย์พลก็เลขสวยนะ เลขสวยนะคะ เลขสวยมากเลยค่ะ อาจารย์เลขลับ อาจารย์เลขลับก็สวยนะคะ พิจารณาดูนะคะพิจารณาดูค่ะ ไม่มีให้คนอื่นดูให้ไม่ได้นะคะเราต้องดูของเราเองนะคะ พิจารณาของเราเองค่ะท่านผู้ชม มาแล้วพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ท่านให้อะไรเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็สามศูนย์นะคะ ของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เห็นไหมคะเลขตัวใหญ่แล้วก็ชัดเจนดีนะคะ เลขตัวใหญ่ชัดเจนดีค่ะท่านผู้ชม ชอบแล้วก็ มืออื่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะชอบใบไหน นะคะ มาแล้วค่ะตาเกี้ยง นะคะ ตาเกี้ยงมาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ ปู่ เขาเขียว ปู่ศรีสุโธค่ะ เห็นไหมคะ มี เอฟ ซี ทักมาอยู่เดี๋ยวสาวดำจะแยกใบให้นะคะ <laughs> สาวดำถือว่าใช้ใบเดียวนะคะ สาวดำถือว่าใช้ใบเดียว เพราะว่าเขียนชื่อไว้อยู่ว่าปู่เขาเขียวแล้วก็ปู่ศรีสุโธ แต่ เอฟ ซี ทักมาว่า อยากให้เขียนเป็นใบนะคะ เป็นใบใบ เป็นใบใบนะคะ เป็นใบก็ค่ะ เป็นตามนั้นเนาะค่ะเนาะ มาแล้วค่ะพ่อปู่เจ๊ก ท่านบอกว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดนี้คือรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าลองดูนะคะ รางวัลที่หนึ่งไหมนะคะอ่ะสาวดำจะนั่นให้นั่นแยกเนาะ ค่ะ ถ้าเป็นเลขเดี๋ยวสาวดำจะแยกให้นะคะเพราะว่า เอฟ ซี ก็เคยเห็นแต่เป็นเป็นเอ่อปู่อ่าที่สวนธรรมจะเป็นเลขอย่างนี้เนาะปู่ย่าจะมีอย่างหางเดียวอย่างนี้เนาะ อ่า อ่า ในค่ะในผู้ใหญ่ใจดีนี่คือเลขสูตรนะคะ แยกอ่านี้เลขสูตรนะคะ นี่ก็เลขสูตรนะคะ นี่ก็เลขสูตรค่ะ แต่ว่าของอาจารย์ ของอาจารย์พลกับของอาจารย์เลขลับนี่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ มีแค่สองอันเนี่ยเนี่ย อาจารย์เลขลับนี่ค่ะ มาแยกออกเนาะมันไม่เยอะอันนี้อาจารย์แมวค่ะ นี่ค่ะ เลขอันนี้อันนี้ของของ อาม่านะคะไม่ไม่ใช่เลขสูตรนะคะ แต่ว่าท่าน ให้มาให้หมุนเอาขาวขาวดำก็หมุนนะคะเนี่ยนี่เลขสูตรนะคะ นี่ก็เลขสูตรค่ะ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าสูตรหรือเปล่าน้องๆเพชรนี่น่าจะไม่ใช่สูตรนะ นี่ก็เป็นเลขสูตรนะคะจะมีเลขสูตรก็ จะเยอะนะท่านผู้ชมอย่างนี้จ้ะนี่แม่ย่าบางบุตรนะก็ไม่ใช่เนาะ นี่ก็จะเป็นเลขสูตร อ่ะ นะคะแม่ย่าบางบทไม่ใช่เลขสูตรนะคะน้องเพชรก็ไม่ใช่เลขสูตร ย่าท่านให้มาสองหางนะคะท่านบอกว่าให้หมุนเอาบนล่างสาวดำก็หมุนสามศูนย์กับศูนย์สี่แปดศูนย์ให้นะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็ไม่ใช่เลขสูตรนะคะ ตาเกี้ยง อ่ะ ค่ะพ่อปู่ศรีสุโธและปู่เขาเขียวก็ไม่ใช่เลขสูตรนะคะ นี่อาจารย์พลนี่ก็ น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่ามันนิดมันน้อยหางเนาะนี่ อาจารย์เลขลับนี่ ค่ะ นี่ก็ปู่เจ๊กหมดแล้วค่ะมีแค่นี้นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้ ขอให้เข้าสามตัว สองตัวบนล่างเหมือนงวดเมื่อกี้ด้วยได้เถิดเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งสามตัวตรงเข้าทั้งสามตัวโต๊ดเนาะ สุดยอดเลยค่ะเมื่อเมื่องวดเมื่อกี้นี้นะคะ
เขาบอกแหม